อ้าวเรียนกับครูยศ เอาเลย เด็กดื้อต้องมาเรียนจับมาเรียนแล้วเด็กดื้อ เรามาเรียนกันที่หมู่บ้านชลดา จังหวัดนนทบุรี โอ้เด็กเรียนเต็มเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะวังเวงนะ ที่นี่แบบว่าฮอตฮิตมาก ไม่เหงาดี คุณครูบอกว่าเรียนวันละชั่วโมงพอ ไม่ต้องวันละสองไม่ไหวหรอกเด็กเหนื่อยนะ สองคนนี้ก็ไม่กลัวน้ำนะ ดำน้ำไปก็ไม่กลัว แต่ก็ว่ายไม่ได้อะมันไม่ลอยนะว่ายไปจมไป คุณครูก็อ้าวว่ายให้ดูซิว่าเด็กๆมีพื้นฐานยังไงบ้างนะ แล้วก็เริ่ม ว่ายใกล้ๆแล้วก็ไกลขึ้นไกลขึ้น นี่พี่วันก็ว่ายได้ประมาณนี้โอ้เก่งเลย นี่ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วนะ ก็ รับพอได้ละ ต้องให้คุณครูสอนนะ คุณแม่สอนแล้วแบบว่าลูกๆไม่เชื่อ ไม่ทำ นี่ต้องอยู่ในมือคุณครู เก่งมากค่ะ นี่ คุณครูสอนแค่ 2-3 ชั่วโมงก็ ว่ายได้เลย เก่งมาก แบบนี้ต้องใช้เงินเหรอ ช่วงนี้เดือนกันยาตุลานะ ฝนตกบ้าง แดดออกบ้างก็งงๆกันไป แต่น้ำก็เย็นนะ บางวันน้ำก็โอเค แต่พี่วันขึ้นมาทุกครั้งนี่แบบว่าปากม่วงเลย น้ำเย็นไปหน่อยนะฤดูนี้ แต่ก็สะดวกช่วงนี้เรียนไปเลยค่ะ นี่พี่วันก็ไปเรื่อยๆของพี่วันนะ แต่น้องรันนี่ หนักก้นหรือเปล่า น้องรันชอบลืมเตะขานะ พยายามเข้าค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีสอนวิธีการเอาตัวรอดนะ ก็มีเนี่ยถ้าลูกหมาตกน้ำว่ายว่ายจมว่ายว่ายจมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะไม่ได้จมนะว่ายว่ายดำน้ำว่ายว่ายดำน้ำมีปลาดาวแล้วก็มีปั่นจักรยานน้ำด้วย พอเรียน ท่าฟรีสไตล์เสร็จนะแล้วก็ มา วิชา เอาตัวรอดก็ทำไปเรื่อยๆนะ ก็คือเราก็จะรู้แล้วว่าพอถึงวิชาเอาตัวรอดแล้วเราก็จะใกล้หมดชั่วโมงแล้ว ฝากถือตะกร้าหน่อยนะ ไป
เมื่อกี้มีใครเขากอดทำไมไม่รู้
มาเล่นกับน้องไงเห็นผู้หญิงนี่หนูรู้ไหมหันมาก่อน หันมาทางนี้ห่างโดนแดดหน่อย รู้ไหมเวลาผู้หญิงเขาเปรียบเป็นสัตว์ตัวไหนนักว่ายน้ำผู้หญิงอ่ะหันมาก่อนหันมาก่อนพูด คิดว่าตัวไหน ให้เลือกก่อนสัตว์ตัวหนึ่งหยุดเฉยๆเป็นลิงเหรอแล้วพี่ว่าเป็นอะไรผิดเป็นเงือกนะเงือกสาวแล้วถ้าผู้ชายหนูคิดว่าเป็นตัวอะไรลูก
ลิง แมว เงือกชาย
อะไรนะ
เงือกชาย
เงือกชายแล้วน้องว่าตัวอะไรลูก
ว่าเป็น
อ้าวนี่ก็เริ่มไกลขึ้นนะก็ ก่อนที่จะ ว่ายได้เนี่ยเราก็ต้องใช้โฟมก่อนใช่ไหมอันนี้ก็เกือบได้แล้วโฟมมันเล็กที่สุด นี่ก็น้องรันได้ยังลูก
ยังไม่ได้
อันนี้ยังไม่ได้เหรอทำไมล่ะอันนี้พี่วัน
พี่มันได้แล้วนะ
ครูเห็นว่านอนไม่ได้แล้วน้องก็ต้องใช้โฟมเล็กขึ้นเล็กขึ้น
ได้แล้ว
แล้วน้องก็ยังไม่ได้เลยน้องมันจมไปแล้วไปถึงกับที่กับทุกรอบเลยวันเนี้ย
อ๋อไม่เป็นไรลูก
แล้วน้องมันว่ายอยู่อย่างนี้หลายรอบ
น้องตัวใหญ่น้องเตะขาแรงลูกพี่วันตัวเล็กเตะขาก็คงที่นะก็ช้าอยู่อย่างนั้นแหละนะ
แบบ อย่างเงี้ย ไม่แต่
สมชื่อเต่าบินอ๋อพี่วันช้ากว่าก็ไม่เป็นไรลูกสบายๆแต่ถ้าแข่งโอ้
คือว่ายได้แล้วแต่ว่ายช้ากว่า ก็แค่ว่ายสวยกว่า
แต่ว่าน้ำ
น้องรันท่าอะไรเนี้ย
มีครั้งหนึ่งที่ไปยาวๆอ่ะน้องไป3
ไอ
รอบน้องไปกับ
น้องรันชอบล่วง
2 รอบ เพื่อนไปกับครั้งหนึ่งน้องไปคนนี้คนเดียว
นี่พี่วัน น้องรันปล่อยโฟมแล้วปล่อยโฟมแล้วนี่
แล้วพี่วันนั่งรอ มีครั้งหนึ่งน้ำเข้าแว่น
เห็นไหม เก่งมาก
ตอนที่น้องน้ำเข้าแว่นแล้วครูจับอ่ะ แล้วน้องเอาแว่นตกออกมา
เอาน้ำถ้าน้ำเข้าแว่นให้ถอดแว่น
พี่วันไปอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
โอเค
เหลือเท่านี้
พอ
แล้วพี่วันอ่ะน้องมันยังถึงก่อนดีๆอ่ะ
ไม่เป็นไรน้ำเข้าแว่นให้เอาแว่นออกแล้วนอนหงายเตะขานะเอาตัวรอดก่อนยังไม่ต้องว่ายนะลูกยังไม่ต้องตกใจถ้าน้ำเข้าแว่นให้เอาแว่นออกไปก่อน
แล้วถ้าจะครูไม่ให้
ตอนที่ว่ายสั้นๆตรงด้านโน้นอ่ะ
น้อง เปิดตาในน้ำได้
เปิดตาในน้ำได้น้ำใสสะอาดลูก
แล้วน้องมัน ทำอย่างเงี้ย
นี่ได้แล้วน้องรันได้แล้
ตอนน้ำมันเข้าตรงข้างๆตรงเนี้ยน้องมันปิดตาอย่างเงี้ยเลยแล้วก็ว่ายไปเรื่อยๆ
ว เก่งมากโอเคเอาตัวรอดให้ได้ค่ะ
แม่ แต่ว่าวันนี้อ่ะพี่วันวันนี้พี่วัน
แล้ว มีครั้งหนึ่งที่ว่ายยาวแล้วครูเห็น
ว่ายแบบนี้แหละแม่ว่ายแบบนี้แหละแต่ว่าหงาย
ทางยาว เย้ได้แล้ว
ว่ายแบบนี้แหละแต่ว่าอีกด้านหนึ่งแม่ที่
ครูยศบอกว่าเตะขาไวแต่ มือ
น้องว่าย
จริง
ช้า
แต่ว่าน้องไม่ว่ายได้นะ
อีกด้านหนึ่งแม่ที่แล้วก็อีกด้าน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
แล้วก็อีกด้านแล้วก็
โอเคโอเคโอเคเก่งมากเก่งมาก
น้องว่ายไม่จมนะแต่ว่าว่ายไม่สวย
หยุดสงบค่ะสงบค่ะนี่เริ่มได้แล้วเก่งมากเล
แต่ครู ต้อง ครูจับให้น้องแต่ว่าพี่วันทำไป
ย ช่วงอายุที่เรียนกันนะ ก็มีตั้งแต่เด็กเลย จนโตก็มีนะ ของพี่วันน้องรันก็ประมาณ7ขวบ 7ขวบครึ่งแล้ว นี่ก็ พูดง่ายสอนง่ายนะ คุณครูพูดอะไรเด็กๆก็ทำ ไม่เกี่ยงไม่งอนอะไรอย่างนี้ นี่ 25 เมตรแล้วมา รอบสุดท้ายชั่วโมงที่8 ว่าย 25 เมตรได้ เก่งมากเลย เรามาเรียนเพื่อความมั่นใจนะ ว่าว่ายได้จริงๆ ไม่ใช่ว่า โอ้โห ว่ายแล้วแบบจะจมจะจมอะไร สนุกไหมลูกอันนี้ เหนื่อยไหม
สนุก ไม่เหนื่อยเอ้ยเหนื่อย
เอาเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยอันนี้
เหนื่อย
เหนื่อยนะ
หายใจไม่ออก
ทำไมหายใจไม่ออก
ไม่แต่วันที่7แม่บอกว่าจะได้ว่ายแบบนี้แต่เพื่อนบอกว่าไม่
ก็ต้องก็ได้ลูก
แต่ตอนแรกครูให้ใช้โฟมนะ
ก็ว่ายได้แต่ ถ้าไปเล่นเองก็ต้องอย่างนี้ก็อย่าพึ่งลูกให้ว่ายแนวขวางก่อนแนวยาวยังไม่เอา
อันนี้เท้าพี่วันจมถ้าพี่วันใช้โฟมมันจะไม่จม
ไม่ ก็ต้องเตะขาให้ขึ้น นี่น้องรันบอกว่าน้ำเข้าแว่น
ตอนใกล้ถึงแล้วพี่วันจม
<laughs> มีปัญหากับแว่นเหลือเกิน ไม่ว่ากี่อันกี่อันน้ำก็เข้าแว่นนะ จะถูกจะแพงก็เข้าแปลกด
ถ้าครูจับ รอบไหนคีรูจับแปลว่าน้องหนาครูแวน
โอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวหรอก เก่งมากเลย สุดแล้ว 25 เมตรกับ โอ้โหเด็กๆเต็มเลย
ยังไปก่อนต้องเยอะ
ว่ายชนกันไปชนกันมา แต่ก็ไม่ชนหรอกนะ ก็
อันนี้เป็นรถที่น้อง
เพิ่งชนตอนนี้เองรอบสุดท้าย
ถึง อ๋อมันมีสองรอบที
รอบ่แรกน้องไปได้ลูก
ครูจับน้องรัน
รอบสองน้ำเข้าแว่นและเหนื่อยนี่มัน มือแปะน้ำไม่ได้ลูก
นี่มันถึงแล้ว อันนี้มันถึงแล้ว
แล้วเราก็ไปฉลองกันที่ยกโดที่สยามสเคป โอ้โห ผักเยอะเลย
แม่ไปดูคนเดียวดิ
ไปดูสิลูก อะไรอะเครื่องเคียงเหรอ โอ้โห 18 ล้านอย่าง นี่ชอบอันนี้ อุ้ย ออบุก ออมุกเนี่ยเหรอ เหมือนโอเด้งเลยนะ อยากกิน อยากกินมีมาม่าด้วย โอ้โห ตัดกำลังมากเลย โอ้ น่ากิน ต๊อกต๊อก ข้าว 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 โอ้โห มีสลัดด้วย ต้องลองความอร่อยที่ลงตัวแล้วฉัน จะปรุงอร่อยไหมเนี่ย ปรุงไม่อร่อยแน่ๆเลย ปรุงให้หน่อย อะไรลูก หยิบอันเดียวก็พอแล้วแม่ไม่ช่วยนะ เพราะแม่ไม่ชอบ เอาอันนี้ให้อันนึง อันนี้อันนึงนะ อันนี้อันนึง แล้วก็มีปิ้งย่างด้วย สัญชาติเกาหลี อ๋อ เมื่อกี้แวะร้านนี้ด้วยฉันจะกินชาเย็น แต่เราก็ไม่ได้ร้านแถวนั้น
ไปตักเองได้ไหม
ตักสิลูกแต่ระวังหล่นนะ ปิ้งแล้วซูซาซูซาเลย ตักกันมั่วตัวไปหมดนะนี่โห มากินสลัดเหรอเธอ กิมจิเนี่ยน่ากินอะไรอะไรไม่รู้
เกี๊ยว
เกี๊ยวซ่า แล้วเขาก็มีวิธีทำน้ำถ้วยน้ำจิ้มจากถ้วยน้ำจิ้มสไตล์ยุคโด นี่ปิ้งเหรอหมูสามชั้นรังผึ้งสันคอโทมาฮอคเนี่ยเหรอโทมาฮอค
จานเหรอ
เขาให้โต๊ะละอันเหรอหรือว่ายังไงเนี่ย
อันนี้ป่ะ ระวังตะเกียบหล่น
เขาบอกอะไรยุคโดคืออะไรปิ้งย่างจากเกาหลีที่สรรสร้างเส้นทางความอร่อยด้วยเนื้อหมูสูตรพิเศษเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงกิมจิตำรับทั้ง6แบบจริงเหรอเราสั่งมากี่แบบแล้ว นี่ต้นหอมนี่ก้านไชเท้า นี่หัวไชเท้าผักอะไรเนี่ยกระขาวโอ้เต็มไปหมดเลย นี่ร้านก็เพิ่งเปิดสวยๆเลย
หยิบช้อนไว้ก่อนนะคะหนึ่งอัน
อิ่มแล้ว เก็บถ้วยไว้กินคราวหน้าได้ไหมอิ่มมาก มีขายเขาขายหรือว่าเขาอะไร แอร์เอ็ก
นี่ที่ร้านแจกฟรี นี่เข้าใจผู้บริโภคมากเลย กินอิ่มจุกๆนะคะ แจก Air X คนละซอง <laughs> แล้วก็ถึงวันที่พี่วันรอคอย เข้าค่ายที่โรงเรียน
ลงทะเบียนแล้วก็ได้เบี้ยมาโอ้ใช้ตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย ยังมีอยู่เหรอ
ยังอยู่นะ
เฉพาะงานละมั้ง แล้วเขามีนี่มีผักให้ซื้อละมั้งเนี่ย อันนี้จะได้สักเท่าไหร่อะเบี้ยละ5 บาทมีซุ้มขนมไทยด้วย ขายลูกขายขนมไม่ขายขนม มีซุ้มขนม ฝอยทอง ซุ้มน้ำ ซื้ออะไรดีล่ะเนี่ย R B B C G คืออะไรน้ำ พุดดิ้ง นมสด มีกระเป๋าด้วย โอ้โห บรรยากาศ ไทยแลนด์
พี่วานมาดูดิ หัวยุ่งยุ่งไหมลูก
ไม่
<laughs> อย่าวิ่งเยอะอย่าวิ่งเยอะ
เขาให้ผู้ปกครองเข้าไปนะ เพราะว่าวันนี้เด็กๆมีเดินแบบ มีวิทยากรมาพูดด้วย
เปรียบเสมือนมีคนขึงเชือกอยู่บนหัว อ่ะหนึ่งสองเริ่มค่ะ เห็นไหม นี่คือการเดินแบบพอดี เราจะไม่เดินล้นจนเกินไป เดินเพื่อรักษาแกนกลางของการ balance ในร่างกายให้ได้ จะทำให้เราปวดหลังน้อยลง 2. ทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น และ 3. ทำให้คนอยากมองเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือการใช้ได้จริง โอเคไหมคะ เอาหาวแล้วตบมือ
สังเกตมีป้ายไฟด้วยอ่ะคุณเอ็ม
เอามีป้ายไฟมาเชียร์ด้วยเห็นไหมล่ะ
โอ้
เห็นไหมกิจกรรมเนี่ยต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนจริงๆที่สามารถนันทนาการระหว่างผู้ปกครองโรงเรียนและก็เยาวชน
ค่ะ
สามารถทำให้ออกมาได้ดีเลยทีเดียว
วันนี้มันโปกเซิร์ฟโปงลางมา
มาด้วยชุดไทยสี เขียว
น่ารักไปหมดเลยอ่ะ
เด็กๆลูกใครเดินเสร็จแล้วเข้าที่นะคะ นั่งกลับไปนั่งที่
เก่งมากนะคะพี่วันที่กล้าขึ้นเวทีนี่ก็แบบ โอ้โห เกินความคาดหมายนะ นึกว่าจะยืนร้องไห้อยู่ข้างๆซะแล้ว เก่งมากค่ะ
3 อัน นี่เหรอพัดบุงหงา อันนี้เท่าไหร่คะ60ป่ะ โอเค มาขอ นี่นะ ขอบคุณค่ะ ขอลายนี้ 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 ขอบคุณค่ะ สวยเลย หอมหอม
ช็อปกันนิดหน่อยสนุกดี
โอ้ ได้อะไรมาเต็มเลย
ไม่รู้อะ
พี่ได้อะไรมาเต็มไหมลูก
เยอะมาก
นี่อะไรอะไรหมีรับปริญญา มีอะไรอีกไหนดูหน่อยมีอะไรมั่งเดินได้อะไรมั่ง
เพื่อน
อะไรอ่ะ ปิกาจูเหรออะไรเนี่ยโอ้ไม่ให้ดูเลย
เขาสวัสดียายแล้ว
ได้อะไร กระเป๋าหมวกหมวกชอบหมวกเลยพี่ ถือสิถือ มีอะไรมั่ง ผ้าเช็ดตัว ลายอะไรอ่ะปิกาจูแน่เลยสีเหลืองขนาดนี้มีเลข โอ้อยากได้พอดีเลย นี่อะไร
อะไร
ดีไม่ซื้ออันนี้นะ นี่มีขายด้วยละ100เนี่ย
เตี้ยเหรอ
ปูงารำไป มีอะไรอีก
ตัวเตี้ย
ขนม เจ จับมือกันใหญ่เลยรักกันเหรอลูกฮะรักกันเหรอ ขอดูหน่อยมีอะไรมั่งโห มีข้อตกลงกันด้วย นี่อะไรเนี่ยแม่ขี้เกียจตัดแล้วลูกตุ๊กตากระดงกระดาษนี่อันเดียวกันนั่นแหละสองกล่องนี้ มีอะไรอีก โอ้โหตุ๊กตากระดาษเดี๋ยวนี้ฮิตกันมากเลยแบบนี้สมัยแม่ไม่ใช่อย่างนี้เลยลูก อะไรได้อันนี้ไม่ใช่นี่อะไรอ่ะคาดผมลายตุ๊กตุนตุ๊กตา
เนี่ย แต่หูเคแบมัน
นี่อะไรได้พัดลมเหรอวันนี้เดินแบบได้พัดลมนั่นเองเย้เย้
ขาดบ้าน
ทริปนี้ก็ยังมีไป มูร่าฟาร์มนะ แต่ก็อดพี่วันงอแงใหญ่เลย แต่ก็มีรางวัลปลอบใจมาระบายสี
อ่ะเดี๋ยวปิดโตลูก เอาไหนได้อะไรเดี๋ยวเด็กหญิงโอ้โหน่าตื่นเต้นเลย ได้อะไรแกะซิแกะซิ พี่วันระบายสีวันนั้นได้ครีมมาอีกเหรอ
น่าจะใช่อะ
โอ้เดี๋ยวให้ยายแกะให้อ๋อเป็นตุ๊กตาอุ้ยน่ารักเลยอุ้ย
ขอ
เราไม่ได้ครีมหรอกเหรอเราได้อะไรเนี่ย ไหนขอดูหน่อย
ขอตัวหนึ่ง
นี่อะไรพวงกุญแจ นี่หอมเลย สติกเกอร์น่ารักมากโอ้โหน้องรันน่าจะส่งมั่งอะทำไมไม่ส่งไปแล้ว
ไม่มีแน่ อยากได้อ่ะ
วันนั้นไงเบนโบที่หนูได้สมุดเล่มนั้นน่ะหนู ระบายสีแล้วส่งมาให้เขาหนูก็จะได้แบบนี้แหละถ้าเขาบอกว่าเออหนูระบายสวยจัง นะโอเค เก่งมากลูกอยากได้ไประบายสีไป